สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อชลน้องนุ้งหนิงก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่ามาหาเห็ดคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนเนาะครับ ออกหลายหลายพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกหมู่นี้เนาะ แล้วเพิ่นก็ออกอยู่ข้างทางนะครับ พี่น้องชาวบ้านเพิ่นเข้าป่าหาเห็ด เพิ่นก็เข้าแต่ป่าใหญ่เนาะ พากันขี่รถกายไป มื้อนี้บ่าวชล พ่อชลก็ย่างมานะครับเนาะ บ่ได้ขี่รถ ก็เลยมาพ้อนะครับ เพิ่นอยู่ข้างทางเนาะ มันแปนเลยพี่น้อง โอ้ ที่มันออกหลาย ออนซอนบ่ครับพี่น้อง นะครับ นี่เห็นแต่ทางนอกเด้อครับเด้อ ทางในนี่ใบไม้เพิ่นปกไว้อยู่นะครับเนาะ ดึงเอา ดึงเอาเลยครับ เพราะว่าดินเพิ่นหลวมเนาะครับ ดินบ่แน่น มีแต่ดอกงามๆ จูมงามๆเนาะพี่น้องเนาะ หมู่ใหญ่แฮงครับพี่น้อง ก็บ่มีผู้ใดสังเกตนะครับ มีแต่คนขี่รถกายไป เพราะว่าเพิ่นสิอยู่ใกล้บ้านนะครับ เห็ดปวกกลุ่มนี้สิอยู่ใกล้บ้าน ย่างออกมาจากบ้านก็ประมาณจัก 300 เมตรนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ย่างไปว่าสิบ่แวะเบิ่งเลยล่ะ เพราะปกตินี่ปีกายนี่ผมก็มาเอาอยู่นี่แหละ ก็คิดว่าคงสิมีคนเอาไปแล้วแหละ หรือว่าเพิ่นบ่ทันได้ออกเนาะ ก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งนะครับ หันเข้ามาเบิ่งก็บ่ได้เข้ามาไกลดอกครับพี่น้อง ย่างประมาณห้าหกก้าวเนาะ ก็มาฮอด ก็แนมเข้ามาเห็นเพิ่น ขาวจนพูนอยู่ โอ้ย ว่าแม่นดวงแม่นโชคดีของพ่อชลน้องนุ้งหนิงอีหลีที่หันเข้ามาทางนี้เนาะ บ่คิดว่าสิมาพ้อ เพราะว่ามันสวยแล้ว ปกติพ่อชลสิมาแต่เช้า มื้อนี้มาสายเนาะ เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ ก็เลยไปทางอื่นก่อนล่ะเนาะ ก็เลยหม่องนี้ก็เลยมาสายแหน่ ก็ประมาณเกือบๆเที่ยงนั่นล่ะ คิดว่าผู้ใดก็คงสิเห็นแล้วล่ะ ก็เลยสิบ่อยากแวะ แต่ก็ผิดคาดเนาะพี่น้อง ป๊าด หลายอีหลี มาเก็บซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นนะพี่น้อง แฮ่งเปิดใบไม้เข้าไปแฮ่งพ้อนะครับ มีแต่ดอกงามๆ สุดยอดเลย นี่อยู่ฝั่งเดียวนะครับ เดี๋ยวสิอ้อมอีกฝั่งหนึ่งให้เห็นเด้อพี่น้อง สุดยอดเลย โอ้ย เป็นโชคอีหลีพี่น้อง คันแม่นขับรถมาก็สิบ่ได้เพิ่นดอก เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดคือจั่งใดบุ อยากย่างหา ก็เลยได้มาพ้อเพิ่นพอดี โชคหมานอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ มาเก็บช่วยกัน ป๊าด พี่น้องเอ้ย โอ้โห พุ้นนะ มันเปิดให้พ้อพี่น้อง สุดยอด สุดยอด ก็กล้องก็สั่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเก็บไปนำ ถ่ายไปนำเนาะ มาผู้เดียว เบิ่งพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ อุ้ย มาเก็บใส่กันนี่ ขนาดดึงแค่จุ่มเดียวนี่สิเต็มตาน้อยแล้วเนาะครับเนาะ สุดยอดบ่ครับพี่น้อง สั่นแหน่เด้อครับ ภาพบ่นิ่งเนาะ ถือไปนำ ดึงไปนำ ถือกล้องไปนำ ดึงไปนำ ก็พ่อแม่พี่น้องก็สิเวียนหัวเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อครับ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมคลิปของพ่อชลน้องนุ้งหนิงนะครับ ก็หวังว่าคงสิมีประโยชน์กับพี่กับน้องนะครับเนาะ ในการสร้างความบันเทิง หรือว่าชอบอกชอบใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ